คล้ายๆขนุนเลยนะครับผมคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าลูกจะเล็กกว่า แกนในเขาจะใหญ่มากเลย นี่ เห็นไหม กินไหมล่ะ นี่ กินให้ดูนะครับ อยู่ป่าเลยต้อง ชำนาญจริงนะครับผมต้องเชี่ยวชาญจริงเรื่องป่าเราจะอยู่ได้ ไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวอยู่ในป่าหลายวันก็อยู่ได้นะครับถ้าเรารู้จักป่า เมื่อก่อนอยู่ป่าก็แบบนี้นะครับผมบางทีเสบียงหมดหลายวันกว่าเขาจะมาส่งให้ เราก็กิน ตามภูมิประเทศเนี่ยนะครับผมเอาตัวรอดไปก่อน แกะออกก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนื้อข้างในน่าทานนะครับผม เป็นเม็ดเป็นเม็ด บางต้นเนี่ยจะเป็นสีชมพูก็มีนะครับผมสีออกเหลืองๆก็มี แล้วแต่บางต้น วันนี้นี่จะให้ดูอะไรนะครับผม ผมมานั่งอยู่ใต้ต้นขนุนป่านะครับ เขาร่วงลงมา โชคดีมากเลยนะครับที่ว่าร่วงลงมาแล้วไม่แตกหมดนะครับผมยังเหลือให้กินอยู่ ปกติเนี่ย เขาจะหล่นลงจากต้นสูงนะครับ หล่นลงมาเนี่ยเขาจะกระจายหมดเลยนะครับผมแตกกระจายหมด แต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยเดินมาเจอเขายังมีสภาพให้เหลือได้กินอยู่นะครับผม เพราะว่าเขาหล่นลงมาบนพุ่มไม้นะครับผม ก็ยังมีพุ่มไม้ให้รองรับไว้อยู่ นี่ลักษณะผลเขาเห็นไหม ช่วงนี้เป็นฤดูของผลไม้นะครับ ปกติเนี่ยลูกสุกเนี่ยจะไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่เนี่ยสัตว์ป่าชอบกินนะครับผมสัตว์ป่าชอบมากเลยกลิ่นจะหอมมากนะครับผม เป็นบางต้นเหมือนกันบางต้นก็จะรสชาติอร่อยนะครับผมรสชาติหวาน บางต้นก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆรสชาติไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่บางต้นแต่ต้นเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะอร่อยนะครับผมเนี่ย อันนี้คือลูกสุกแล้วนะครับเนี่ย ผิวจะสีเหลือง มีหนามสวยนะครับเนี่ย นี่ก็จะมีใบไม้ติดหน่อยนะ เห็นไหมครับผมเนี่ย คล้ายๆทุเรียนเลยนะครับผมคล้ายกันเลย เป็นผลไม้ป่าที่ ทานได้นะครับผมเวลาอยู่ป่าเนี่ย เราหลงป่านานๆหลายวันเนี่ย เราสามารถกินได้นะครับเพื่อนๆสังเกตจากสัตว์ป่าเขากินได้เราก็กินได้นะครับผม แค่กลิ่นเราก็รู้แล้วนะครับ หอมมากหอมละมุน เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ว่าผลเขาเป็นยังไง ดูนะเพื่อนๆนี่ เปิดเลยแกะออกมาเลย โชคดีหน่อยที่ ยังเหลือให้กินนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมครับผม เนื้อสวยมากเลย คล้ายๆ เนื้อของขนุนเลยนะครับผม แต่เขาจะเล็กกว่าเพราะว่าลูกเขาเล็กกว่านะครับเห็นไหม ข้างในก็จะเป็นอะไร เป็นแกนเขานะครับผมแต่แกนจะใหญ่หน่อย เม็ดเนี่ยเยอะ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะ เอาวางไว้ก่อนนะครับ นี่ โอ้เด็กๆก็ตามมาด้วยนะครับผม นี่ครับผมเมบัวบานก็มาด้วย <laughs> น้องมานอนเฝ้าตลอดนะครับเวลามาป่าเนี่ยชอบตามมา ก็ดีนะครับผมมาเป็นเวรคอยเหตุให้ อยู่รอบๆบริเวณผมอยู่นี่แหละกินไหมเอานี่กินไหม กินเป็นหรือเปล่าล่ะสงสัยนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจะกินนี้ให้ดู นี่ น้องๆก็ตามมาอย่างนี้แหละเวลามาป่านะครับผม ทานไหมล่ะกินไหม เอารออยู่บริเวณนี้แหละ นี่ผมจะกินให้ดูนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับผมเห็นไหมเนื้อเขา สวยมากเลยนะครับผม เดี๋ยวจะกินให้ดู นี่นะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะกินทีละ2 เม็ดเลยนะครับ อร่อยครับ นี่จะคายเม็ดให้ดู เม็ดคล้ายๆขนุนเลยนะครับผม เห็นไหม เม็ดเขาจะคล้ายๆขนุนนะครับผม แต่เม็ดจะเล็กกว่า เวลาอยู่ป่าเนี่ยพวกผมเนี่ยเก็บกินประจำนะครับ รสชาติจะหอมมากเลยหอมละมุนนะครับปีหนึ่งจะได้กินแค่ครั้งเดียว นี่คือเม็ดข้างในเขานะครับผมคล้ายๆเม็ดขนุนแหละแต่เม็ดเขาจะเล็กกว่านะ เนื้อก็คล้ายๆกันแต่ว่ากลิ่นจะหอมกว่านะครับหอมละมุนกว่า อร่อยครับอร่อยมากๆเลยต้นนี้อร่อย บางต้นรสชาติก็จะหวานอมเปรี้ยวนะครับผม บางต้นก็จะหวานเลย แล้วแต่บางต้นเหมือนกันนะครับ อร่อยมากเลย นี่กินดีครับผม กินทีเยอะๆเลย นี่เห็นไหม กินเสร็จแล้วก็คายเม็ดออกนะครับผม สัตว์ป่าชอบกินนะครับ กินก็จะคายเม็ดอย่างเงี้ยออกเนี่ย เขาก็จะงอกนะครับ ในป่าเนี่ย ป่าที่สมบูรณ์มีเยอะนะครับผม ป่าสามจังหวัดเนี่ย เยอะมากเลย ใบเขาก็จะใหญ่ๆเลยนะครับผมใบเขา นี่จะให้ดูเนี่ยคือลักษณะใบเขานะครับผม เห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็คือใบเขานะครับ เห็นไหม ใบใหญ่มากเลยที่เขาร่วงลงมานะครับ ผมเห็นไหมนี่คือใบเขาใช้ประโยชน์ได้นะครับผม นี่พวกผมก็ใช้ใส่อาหารใส่ข้าวกินนะครับ เวลาอยู่ที่ บนเขา ไม่มีน้ำใช้นะครับ เราไม่มีน้ำล้างภาชนะอะไรเราก็ใช้ตรงนี้แหละ ใส่อาหารกิน เพราะว่าเวลากินเสร็จเราก็จะ ได้ไม่ต้องใช้น้ำล้างเยอะนะครับ เราก็จะทิ้งตามธรรมชาตินี่แหละ เขาก็จะย่อยสลายเองนะครับผม เห็นไหมเนี่ย อร่อยครับผม กินเลย อยู่ป่าก็แบบนี้แหละ ต้องสังเกตของกินนะครับผม เรียนรู้จากธรรมชาติเอา บางคนก็ไม่กล้ากินนะ แต่เวลาอยู่ป่าจริงๆ เราหิวนะครับผม เวลาเราเหนื่อยๆ เดินป่าเดินเขาเหนื่อยๆเนี่ย ความหิวน่ะ ส่วนมากเราอยากจะกินของหวานๆนะครับผม กินแล้วจะมีแรง ผลไม้ที่เราหาได้ในป่ากันเนี่ย แบบนี้นะครับผม รสชาติหวานกินแล้วก็มีแรงนะครับ สดชื่น อยู่ป่าหากินได้เลยนะครับผม อร่อยมากเลย นี่เห็นไหมเม็ดเขา นี่ อร่อยมากครับ อร่อยมาก นี่นะครับ ลูกเขาสวยงามมากเลย นี่ครับผม อยู่ป่าก็แบบนี้นะครับผม เวลาผมมาป่าน้องๆเขาก็จะตามมาด้วยนะครับผม เป็นบางตัวที่เขาตามมา เวลาเรา มาป่านะครับ มาไม่ได้ไกลนะครับผม ก็อยู่บริเวณใกล้ๆฐานนี่แหละ น้องๆก็จะตามมาด้วยนะครับผม มานั่งเฝ้านะครับ เป็นเพื่อนกัน อยู่ป่าก็ไม่เหงานะครับผม มีน้องๆเป็นเพื่อน นี่ วันนี้ก็เมฆบัวบานก็ตามมาด้วยนะครับผม น้องก็ตามมาเฝ้า ปกตินะครับผมอยู่ป่าเนี่ย น้องๆเขาก็ชอบป่าเหมือนกันนะครับผม ป่าเนี่ย มีธรรมชาติเยอะ มีที่วิ่งเล่นให้กว้างนะครับผม เขาชอบ โดยเฉพาะลำธารเนี่ยเขาเจอเนี่ยเขาจะชอบมากเลย ชอบวิ่งเล่นนะครับผม สนุกเขา จะมีทรายมีอะไรด้วย เขาชอบขุดทรายเล่นครับ เขาก็เลยชอบมาป่า นี่กินได้ไหม เอา กินได้ไหมล่ะ รสชาติไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> พูดเสร็จก็กินต่อนะครับผม <laughs> ยังเหลืออยู่ นี่แหละ คล้ายๆขนุนเลยนะครับผม คล้ายๆกันนี่แหละ แต่ว่าลูกจะเล็กกว่า แกนในเขาจะใหญ่มากเลย นี่ เห็นไหม กินไหมล่ะ นี่ กินให้ดูนะครับ กินเพลินเลยนะครับ อยู่ป่าเลยต้องชำนาญจริงนะครับผม ต้องเชี่ยวชาญจริงเรื่องป่าเราจะอยู่ได้ ไม่มีอาหารไม่มีกับข้าวอยู่ในป่าหลายวันก็อยู่ได้นะครับ ถ้าเรารู้จักป่า เมื่อก่อนอยู่ป่าก็แบบนี้นะครับผมบางทีเสบียงหมดหลายวันกว่าเขาจะมาส่งให้ เราก็กินตามภูมิประเทศเนี่ยนะครับผม เอาตัวรอดไปก่อน อร่อยมาก อันนี้คือแกนกลางนะครับผม แกนก็คล้ายๆแกนขนุนนี่แหละ แต่จะใหญ่กว่า เพราะว่าเขาเป็นผลไม้ป่านะครับ เนี่ย เม็ดก็จะอยู่รอบๆ นี่ อันนี้ก็คือติดกับเปลือกเขานะ อันนี้คือเปลือกนอกนะครับผม เราแกะออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม แกะออกก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เนื้อข้างใน น่าทานนะครับผม เป็นเม็ด เป็นเม็ด บางต้นเนี่ยจะเป็นสีชมพูก็มีนะครับผม สีออกเหลืองๆก็มี แล้วแต่บางต้น กินแทนข้าวได้เลยนะครับผม กินแล้วไม่หิวข้าวเลย กินไหม กินเปล่า น้องไม่คุ้นกลิ่นนะครับผม เม็ดจะเยอะหน่อยนะครับ อร่อยมากๆครับ อิ่มเลย อันนี้ก็เวลาอยู่ในป่าก็บรรเทาความหิวได้นานอยู่นะครับ เนี่ย กินแล้วก็ไม่หิวข้าว แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินแล้วจะไม่กินข้าวนะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยก็ไปกินข้าวต่อ ระหว่างที่เพื่อนๆพักผ่อนนะครับ ก็จะมาเป็นเวรคอยเหตุให้นะครับ สังเกตการณ์อยู่บนเขา ก็มองโดยรอบนะครับผม เพื่อความปลอดภัย น้องๆก็มาเฝ้าตลอดแบบเนี้ย มาป่าก็มาเฝ้าด้วยนะครับผม <laughs> ไงล่ะ <laughs> ไปไหนก็ตามด้วยนะครับผม อย่างนี้แหละมาป่าก็มาด้วย เป็นบางตัวเหมือนกันนะครับ บางตัวก็ไม่ชอบมา บางตัวก็ชอบมา แต่ก็มีหลายๆตัวนะครับผม มีหลายตัวที่ตามมา โบโบเจ้าทุเรียนก็นอนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นี่แม่บัวบาน เวลาอยู่ป่าเนี่ย เวลาเรามาอยู่ไกลบ้านนะครับผม บางครั้งก็คิดถึงครอบครัวนะครับผม คิดถึงลูก คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงแฟนนะครับผม เราก็มีเพื่อนคลายเหงานะครับผม มีเจ้าสี่ขานี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนไม่ห่างนะครับ เวลาเหงามากๆ ก็มีน้องๆนะครับผมที่อยู่เป็นเพื่อนทำให้เราไม่เหงานะครับผม เขาเป็นยาชูใจอย่างดีเลยนะครับ ทุกครั้งที่กลับจากภารกิจป่าเหมือนกัน น้องๆที่รออยู่ข้างในนะครับ รออยู่ในฐานเขาก็มาต้อนรับ เห็นแล้วก็ชุ่มชื่นใจนะครับผม เขารักเราไม่เคยเปลี่ยนนะครับ จะกี่ปีกี่ปี เขาก็ยังคิดถึงเราจำเราตลอดนะครับ เราเคยให้ข้าวให้อาหารเขากิน เขาก็จะจำตลอดนะครับผม เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย เวลาเรามาอยู่ป่าอะไรเขาก็จะมานอนเฝ้าอย่างนี้นะครับผมเป็นเพื่อน บางทีมีเสียงหรือมีอะไรผิดปกตินะครับ เขาก็จะเห่าเตือน เพราะว่าหูประสาทเขาเนี่ยดีนะครับ ประสาทสัมผัสเขาดีนะครับผม เขาสามารถรับรู้ได้เร็ว ยิ่งเวลากลางคืนนะครับผมมืดๆเราตรวจการอะไรไม่ค่อยเห็น เขาอยู่กับเราเนี่ย ถ้าเขาได้ยินเสียงอะไรผิดปกตินะครับแปลกๆเข้ามาเนี่ยเขาจะเห่าเตือนเลยนะครับผม โดยเฉพาะเวลาอยู่ในป่าเนี่ย หมูป่าจะมาหากินบริเวณที่พวกผมอยู่นะครับ รอบๆเนี่ย เขาได้ยินเสียงได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะเห่าทันทีเลยนะครับผม นี่แหละข้อดีของเขาเป็นเวรยามอย่างดีนะครับ อยู่ในป่าเนี่ย เป็นเวรยามอย่างดีเลย วันนี้ก็กินผลไม้ป่าอิ่มไปแล้วนะครับผม พอดีมานั่งเป็นเวรคอยเหตุนะครับผมก็มาเจอผลไม้นี่แหละ ผลไม้ขนุนป่าเนี่ยก็เลยเก็บมากินนะครับผม อิ่มเลย <laughs> นั่งในป่าเพลินนะครับผม กินผลไม้ป่าอร่อยๆเสียดายน้องบัวบานกินไม่เป็น เขาไม่คุ้นรสชาตินะครับผม แต่มีบางตัวชอบกินผลไม้นะครับ บางตัวก็กินได้ บางตัวก็ชอบกิน แต่บัวบานเนี่ยไม่ชอบกินผลไม้ นี่ อยู่ป่าก็นี่นะครับผม นอนเฝ้าแบบนี้แหละ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปบัวบาน ครับผม ไปแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเวรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนมาเปลี่ยนเวร ไปแล้ว โอเค ไปบัวบานไป ไป